ตอนนี้ก็ได้ไปทีบร้อนนะครับหนึ่งโอ้หนึ่งหมายโ่้ปากขึ้นมันขึ้นอยู่กลางๆครับไกลๆแล้วก็ความลึกของสระอยู่ที่ประมาณสิบเมตรม,มีแต่อ้วนนัมีแต่อ้วนเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถทำการได้ตอนนี้ก็ไปต่อไปต่อหมายที่สอง ตัวนี้นี่แหละอ่าดูนะครับดูดูปลามันอยู่กลางนะครับมันจะวิ่งให้ดูมันเยอะจริงครับแต่ว่ามันเอามันกินยากอะ่ะหลังนี่คมอะพูดนะพูดดูครับดูฝูงฝูงเปล่าห่ะพูดนะพูดนะดูดิครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดเรื่องจริงมันเยอะจริงๆ แต่เพียงว่ามันไม่เข้าฝั่งอะครับมันไม่มีปัญญาจะรับประทานมาได้เพราะว่าความลึกก็สิบเมตรหากินได้ขนาดเต่อยู่ข้างๆนี่ยังห้าเมตรครับถ้าไปกลางๆนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่แหติดนี่คุณทิ้งเลยหมยนี้คอมเมนต์มาได้นะครับเสียนปลาใครอยากตบปลาอยู่แถวแถโคราชในนิคมสุราันารีแแห,ห,นนะหตรงนี้ก็ทิ้งไปประมาณสิป,ปากแล้ว ว่าแม่น้ําใสครับใสลงได้เล่นได้ดูตัวดีครับตอนนี้อนนี้กําลังสาวขึ้นมาแล้วมีตัวไหมเอยอนนอวางเปล่าครับหวานไม่ถึง ม,มันอยู่ไกลมากเลยครับมันอยู่มันอยู่จากที่เรายือนอยู่ครับอยปชอประมาณห้าเมตรนั่นๆเห็นปะม,มันอยู่ห่างจากเราประมาณห้าหกเมตร่ะครับจากข้างฝั่งอะ่ะแนะนําคนมีเรือนะครับมีเรือมาเลยแนมนมีเรือไหม,ไมหรือเนาะแล้วก็มีนกเป็ดน้ําให้ยิงสําหรับคนชอบยิงนกเป็ดน้ําแล้วก็ แล้วก็สายสายสายล่อสายปลาช่อนปลาช่อนปลาโดแนะนํานะครับผมตรงนี้ด้านหลังมันจะมีอยู่สองฝั่งหนึ่งสองถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็สนใจทักทักจะถาวมาอยู่ตรงไหนก็เอ,อ,อไม่มได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งโลเคชั่นให้แต่ว่าปลาช่อนเยอะจริง ตอนนี้กำลังเดินทางไปตัวนี้นะข้างนายเลยข้างนายเลยมึงนึ่งนี่